สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 บริหารงานโดย ดร.สนองสุดสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3
ขอนแก่นถิ่นลำแค้นดินแดนดอกคูณพุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ พระธาตุขามแก่นและสิโรดมงามสมคู่กันบึงแก่นนครน้ำตอนฟ้ากันทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชีลำน้ำพองเจิงนองมารี
ครูมุ่งมั่น ปั้นคุณภาพ
ลำน้ำเชิญวังเวินมัจฉา
คุณภาพสิ่งแวดล้อม
ชาวบ้านเพาะปลูกทอบุกสวยร่ำรวยข้าวปลา
คุณภาพครู คุณภาพนักเรียน ยุติธรรม ซื่อสัตย์
สถาบันการเรียนลำหน้าเฟื่องเรื่องขายค้าอุตสาหกรรม
ปฏิบัติเป็นทีม ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังรายงานการฝึกปฏิบัติการการบริหารการศึกษาในหน่วยงานทางการศึกษา นักศึกษาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา นางสาวสุทธิดาปราบนศักดิ์ นางสาวอมรรัตน์ทาบุ นางสาวจันทิมาชิ้นปิ่นเกลียว นายธีรยุทธเทนอิสระ นายมนตรีคำเหนือ นายภูชิตพลเยี่ยม นายอุกฤษพลยูง และนาย Wanlapat Srikhamchon
ครื้นเครงสร้างคนดีคนเก่ง
โครงสร้างการบริหารงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 แบ่งเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ จิตแจ่มใสใส่ใจบริการ งานอำนวยการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดระบบบริหารองค์การ การประสานงาน และให้บริการ สนับสนุน ส่งเสริม ให้กลุ่มภารกิจ และงานต่างๆ ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สามารถบริหารจัดการ และดำเนินงานตามบทบาทภารกิจ อำนาจ หน้าที่ ได้อย่างเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล บนพื้นฐานของความถูกต้องและโปร่งใส ตลอดจนสนับสนุนและให้บริการข้อมูลข่าวสาร เอกสาร สื่อ อุปกรณ์ทางการศึกษา และทรัพยากรที่ใช้ในการจัดการศึกษา แก่สถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาบริหารจัดการได้อย่างสะดวก คล่องตัว มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล โดยมีขอบข่ายและภารกิจงาน ดังนี้ 1. งานสารบรรณ 2. งานช่วยอำนวยการ 3. งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม 4. งานยานพาหนะ 5. งานการจัดระบบบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 6. งานประสานงาน 7. งานการสรรหากรรมการและอนุกรรมการ 8. งานประชาสัมพันธ์ 9. งานสวัสดิการสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และ 10. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย
ฟิตครูฟิตศิษย์ครื้นเครงสร้างคนดีคนเก่ง ให้มีคุณธรรม ฟิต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 
กลุ่มนโยบายและแผน เป็นงาน เป็นธรรม เป็นทีม กลุ่มนโยบายและแผน มีภาระงานและขอบข่ายงาน ดังนี้ 1. จัดทำนโยบายและแผนพัฒนาการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบาย มาตรฐานการศึกษา แผนการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของท้องถิ่น 2. วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณ เงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษา และแจ้งการจัดสรรงบประมาณ 3. ตรวจสอบ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ และผลการปฏิบัติตามนโยบายและแผน 4. ดำเนินการวิเคราะห์ และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการจัดตั้ง ยุบ รวม เลิก และโอนสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย
ฟิต ฟิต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 
กลุ่มบริหารงานบุคคล ทำงานปลอดภัย ฉับไวบริการ โปร่งใสเป็นธรรม มีขอบข่ายและภาระงานดังนี้ 1. วางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง 2. ส่งเสริม สนับสนุน การมี หรือเลื่อนวิทยฐานะ 3. วิเคราะห์และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการสรรหา บรรจุและแต่งตั้ง ย้าย โอน และการลาออกจากราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 4. ศึกษา วิเคราะห์ และดำเนินการเกี่ยวกับการประเมินผล การปฏิบัติงาน การเลื่อนเงินเดือน การมอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับบำเหน็จความชอบ และทะเบียนประวัติ 6. จัดทำข้อมูล ระบบจ่ายตรง เงินเดือน และค่าจ้างประจำ 7. ปฏิบัติการบริการและอำนวยความสะดวกในเรื่องการออกหนังสือรับรองต่างๆ การออกบัตรประจำตัว และการขออนุญาตต่างๆ
เป็นดอกไม้ในแจกันที่บานเบ่งระเบียบวินัยเราเคร่ง ฟิตอยู่เป็นประจำฟิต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 เขต3เราฟิตรวมกันคิดร่วมกันทำค่านิยมเด่นจุดเน้นมีสามคำค่านิยมเด่นจุดเน้นมีสามคำสร้างเป็นวัฒนธรรม ขอนแก่นเขต3เราฟิต ทีมแพ็กเกจเราทำงานเป็นทีมฟิตด้วยรอยยิ้มอิ่มใจในเสียงเพลงงานหลวงไม่ขาดงานราชคนกันเองงานหลวงไม่ขาด
กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ บริการว่องไวใส่ใจความถูกต้อง มีขอบข่ายหน้าที่ได้แก่ 1. ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารการเงิน 2. ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารงานบัญชี 3. ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารงานพัสดุ 4. ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารสินทรัพย์ 5. ให้คำปรึกษาสถานศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินงานบริหารการเงิน งานบัญชี งานพัสดุ และงานบริหารสินทรัพย์ 6. ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย
ผอ.ฟิตครูฟิตศิษย์ครื้นเครงสร้างคนดีคนเก่ง
กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา รอบรู้วิชาการ สืบสานนโยบาย หลากหลายนวัตกรรม มีขอบข่ายงาน ดังนี้ 1. ประสานส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา และหลักสูตรการศึกษาพิเศษ 2. ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนาหลักสูตรการสอน และกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน 3. วิจัย พัฒนา ส่งเสริม ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินเกี่ยวกับการวัด และการประเมินผลการศึกษา 4. วิจัย พัฒนา ส่งเสริม มาตรฐานการศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษา รวมทั้งประเมิน ติดตาม และตรวจสอบคุณภาพการศึกษา 5. นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา 6. ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาสื่อนวัตกรรมการนิเทศทางการศึกษา 7. ปฏิบัติงาน เลขานุการ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา 8. ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย โดยมีบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงาน 4 หมวก 1. กลุ่มงาน วัดและประเมินผล พัฒนาหลักสูตร สื่อนโยบาย เลขานุการ นิเทศติดตาม ประกันคุณภาพ 2. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา 1-17
Fairness คือความเป็นธรรม ภาวะผู้นำให้ตอกย้ำตนเองผอฟิตครูฟิตศิษย์ครื้นเครงผอฟิตครูฟิต
กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา บริการทุกพื้นที่มีเครือข่ายเข้มแข็ง ภารกิจงาน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีบทบาท อำนาจ หน้าที่ ดังนี้ 1. การส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 2. ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคล ครอบครัว องค์กร ชุมชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันสังคมอื่น 3. ส่งเสริมงานการแนะแนว สุขภาพอนามัย กีฬา และนันทนาการ ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ นักศึกษาวิชาการทหาร ประชาธิปไตย วินัย นักเรียน การพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน และงานกิจการนักเรียนอื่น 3. ส่งเสริมงานการแนะแนว สุขภาพอนามัย กีฬาและนันทนาการ ลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ นักศึกษาวิชาทหาร ประชาธิปไตย วินัยนักเรียน การพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน และงานกิจการนักเรียนอื่น 4. ส่งเสริมสนับสนุนการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา 5. งานส่งเสริมงานกิจกรรมพิเศษและงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 6. งานประสานงานการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติดและส่งเสริมป้องกัน แก้ไข และคุ้มครองความประพฤติ
ขอนแก่นเขต3เราฟิต
กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร DLICT เทคโนโลยีทันสมัยใส่ใจบริการ แบ่งออกเป็น 3 งานหลักๆ ได้แก่ งานที่ 1 งานข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา เช่น 1. การประสานงานและสร้างเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ 2. การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา 3. การพัฒนา ปรับปรุง และประยุกต์ใช้ ICT เข้ากับกระบวนการทำงาน เป็นต้น งานที่ 2 งานระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เช่น 1. จัดทำแผนแม่บทด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของหน่วยงาน 2. งานศึกษา วิเคราะห์ ออกแบบ วางแผน และดำเนินการเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ 3. งานติดตั้ง ดูแล บำรุงรักษา และพัฒนาเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และระบบสื่อสารโทรคมนาคม เป็นต้น งานที่ 3 งานส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล เช่น 1. งานการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV 2. งานส่งเสริมการพัฒนาสื่อ เป็นต้น กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรคุณภาพ สู่คุณภาพผู้เรียน มีขอบข่ายและภาระงานดังนี้ 1. ดำเนินงานฝึกอบรมการพัฒนาก่อนแต่งตั้ง 2. ดำเนินงานฝึกอบรมพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน 3. ดำเนินงานพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ 4. ปฏิบัติงานส่งเสริม สนับสนุน และยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. ดำเนินการเกี่ยวกับการลา ศึกษาต่อ ฝึกอบรม หรือปฏิบัติการวิจัยภายในประเทศหรือต่างประเทศ 6. ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และเสริมสร้างระบบเครือข่ายการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 7. ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย
ค่านิยมเด่นจุดเน้นมีสามคำสั่ง
กลุ่มกฎหมายและคดี ยึดหลักการอย่างเที่ยงธรรมให้คำปรึกษา มีภาระหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการ มีวินัยและรักษาวินัย 2. ดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน 3. ดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับวินัยและการตรวจพิจารณาวินัย 4. ดำเนินการเกี่ยวกับการอุทธรณ์และการพิจารณาอุทธรณ์ 5. ดำเนินการเกี่ยวกับการร้องทุกข์และการพิจารณาร้องทุกข์ 6. ดำเนินการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ 7. ดำเนินการเกี่ยวกับงานคดีปกครอง คดีแพ่ง คดีอาญา และคดีอื่นๆของรัฐ 8. ดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
และเป็นผู้ตามที่ฟิต
หน่วยตรวจสอบภายใน ตรวจสอบโปร่งใส ใส่ใจให้คำปรึกษา หน่วยตรวจสอบภายใน ปฏิบัติงานขึ้นตรงกับหัวหน้าส่วนราชการ และมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1. ดำเนินงานเกี่ยวกับงานตรวจสอบการเงิน การบัญชี และการตรวจสอบระบบการดูแลทรัพย์สิน 2. ดำเนินงานเกี่ยวกับงานตรวจสอบการดำเนินงาน หรือกระบวนการปฏิบัติงาน เปรียบเทียบกับผลผลิตหรือเป้าหมายที่กำหนด 3. ดำเนินงานเกี่ยวกับการประเมินการบริหารความเสี่ยง 4. ดำเนินการอื่นๆ เกี่ยวกับการตรวจสอบภายในตามที่กฎหมายกำหนด 5. ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย
คำสร้างเป็นวัฒนธรรม ขอนแก่นเขต3เราฟิต integrity มีความซื่อตรง ซื่อสัตย์มั่นคงเป็นคนดีคนเก่ง เป็นดอกไม้ในแจกันที่บานเบ่ง
จากการฝึกปฏิบัติการ การบริหารการศึกษาในหน่วยงานทางการศึกษา ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ในครั้งนี้ ทำให้พวกเราตระหนักถึงบทบาท หน้าที่ของผู้บริหารทางการศึกษา รวมทั้งกลุ่มงานที่มีส่วนส่งเสริมการศึกษา ทั้ง 9 กลุ่มงาน 1 หน่วย ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้มีคุณภาพ มีการบริหารจัดการภายใต้ รูปแบบ 3Q Fit Model ตามวิสัยทัศน์ที่กล่าวว่า ครูมุ่งมั่น ปั้นคุณภาพ และค่านิยมร่วม คือ ยุติธรรม ซื่อสัตย์ ปฏิบัติเป็นทีม นอกจากนี้ การบริหารงานภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด -19 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ตระหนักถึงความสำคัญของทุกคนในองค์กร ดังคำขวัญที่ว่า งานได้ผล คนปลอดภัย ใส่ใจความสุข ในนามนักศึกษาฝึกปฏิบัติการ การบริหารการศึกษาในหน่วยงานทางการศึกษา ขอขอบพระคุณ ท่านดร.สนองสุดสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ท่านชุติพล จะชาลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ผู้อำนวยการกลุ่ม และบุคลากรในหน่วยงานทางการศึกษาทุกท่าน ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้ศึกษาและเรียนรู้งาน ด้านการบริหารงานองค์กรที่มีคุณภาพ อาจารย์นิเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาทิตย์ ฉัตรชัยพลรัตน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อำนาจชนะวงศ์ ดร.สายันผาน้อย ดร.ธนาศักดิ์สิริปุญญนันท์ ดร.กฤษดาพันธ์พงษ์บริบูรณ์ และอาจารย์อรนุชยังเจริญ ขอขอบพระคุณวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย และอาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ทุกท่าน ที่มอบโอกาสให้พวกเราได้มาสัมผัสกับหน่วยงานทางการศึกษา ที่มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบ และมีคุณภาพในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ